มาแล้วท่านผู้ชม สรุปลาวพัฒนา แอดมินหนูน้อย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทางช่องยูทูบทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ สวัสดีก่อนหวยลาวพัฒนาออกนะคะเนาะ สวัสดียามแลง คลิปนี้มาสรุปลาวพัฒนาให้พ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่าน เอา แต่ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้ว อย่าลืมหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ กดแชร์บ่ได้ ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม ผู้ใดบ่ทันเข้ากลุ่ม หากสนใจอยากเข้ากลุ่มนะคะเนาะ เข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ทักไลน์ NOO1599 นะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่จะเข้ากลุ่มไลน์ทักไอดีไลน์เท่านั้นเด้อค่ะเด้อ อย่าค้นหาโดยไอดีไลน์เด้อค่ะเด้อ อย่าค้นหาโดยเบอร์โทรเด้ ค้นหาโดยเบอร์โทรอาจจะบ่เจอกัน ให้ค้นหาด้วยไอดีไลน์เด้อท่านผู้ชม ไอดีไลน์ NOO1599 เพิ่มเพื่อนด้วยไอดีไลน์นะคะ NOO1599 เข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ทักไลน์เข้ามาแล้ว ส่งสติกเกอร์เข้ามานำเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชม คลิปนี้มาสรุปลาวกันเลยเนาะค่ะเนาะ สรุปลาวพัฒนาทุกเซียนทุกสำนักเด้อค่ะเด้อ แผ่นแรกก็สิเป็นของพ่อจ่อยเด้อค่ะเด้อ ของพ่อจ่อยนะคะ เลขเด่น 210 567 จับคู่นะคะ มี 51 56 57 21 26 27 01 06 และ 07 นะคะ งวดนี้พ่อจ่อยงดเลขดับเด้อค่ะเด้อ ทั้งพ่อจ่อยแล้วก็พ่อสักแก้วงดเลขดับนะคะ ต่อมาของอาจารย์ต้อยเด้อค่ะเด้อ ของอาจารย์ต้อยเลขวิน 7 8 5 6 เลขเด่น 7 กับ 8 นะคะ จับคู่มี 75 57 85 58 86 68 ดับบนล่าง 0 นะคะ ตั้งแต่หนูน้อยวางมา แนวทางเลขดับของอาจารย์ ดับเอาอยู่ทุกงวดนะคะ เลขดับหนูน้อยวางมาจักงวดแล้วเฮ้ยท่านผู้ชม ห้างวดแล้วนะคะ ห้างวดติด เลขดับห้างวดติดแล้วนะคะ งวดนี้สิเป็นงวดที่ 6 เด้อค่ะเด้อ ห้างวดติดแล้ว ดับเอาอยู่นะคะ ต่อมาลาวพัฒนาพ่อกม. 10 นะคะ เด่นวิ่งรูด 4 กับ 9 จับคู่เด่น 95 91 96 99 ชุดรองมี 41 45 42 43 เลขไม่มาด้วยกันนะคะ คือ 5601 พ่อบอกว่า 51 งวดนี้ระวังแน่เด้อค่ะเด้อ 51 นี่ ระวังมันหลุด เพราะว่าสองงวดที่หลุดไปสถิตินั่น เลขบ่มาด้วยกัน ได้โตนี้ล่ะท่านผู้ชม แต่ว่ามันหลุดออก 51 เด้อค่ะเด้อ ระวังนำท่านผู้ชม ถ้ามันเด่นในสูตรเจ้าของหรือว่ามัก บ่ต้องตัดถิ่มเด้อค่ะเด้อ สำหรับ 51 นี่ท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ งวดที่ผ่านมาของพ่อกม. 10 จับคู่เข้าไปที่ 4664 ตัวกลับเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมเลขจับคู่ของพ่อนำท่านผู้ชม ต่อมาของแม่นางท่านผู้ชม ของแม่นาง ของแม่นางมีเด่น 4 5 9 เด้ท่านผู้ชม ระวัง 9 กลับหัวด้วยนะคะ ระวังเด้อท่านผู้ชม เลขติด 5 เลขติด 5 เลขไม่มาด้วยกันของพ่อกม. 10 ถ้ามักพ่อแม่พี่น้องอย่าตัดถิ่มเด้อค่ะเด้อ 56 50 51 60 61 และ 01 นะ ของแม่นางเด่น 5 นะคะ 4 5 9 ของแม่นางมีวิน 872 459 ระวัง 9 กลับหัวเป็น 6 เด้อค่ะเด้อ เลขติด 4 5 9 นะคะ วิ่งรูด 1 กับ 2 เน้นเจาะไปที่ 1 ชุด 4 ตัว 2459 ท่านใดอยากได้สามตัวอยู่นี่ วินเอาอยู่นี่ อยากได้สองตัวอยู่นี่ วินเอาอยู่นี่เด้อค่ะเด้อ แม่นางจับคู่นะคะ มี 31 71 81 61 นะคะ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเอาเลยเด้อค่ะเด้อ ต่อมาพ่อสระแก้วนะคะ พ่อสระแก้วงวดที่ผ่านมาเข้าแค่เลขเด่นเด้อค่ะเด้อ ต่อมาพ่อสระแก้วนะคะ พ่อสระแก้วงวดที่ผ่านมา พ่อเข้าเลขเด่นเด้อค่ะเด้อ จับคู่บ่เข้า พ่อสระแก้วเลขดับงวดนี้ก็งดเช่นกันนะคะ พ่อแม่พี่น้องอย่าถามหาเด้อค่ะเด้อ ดับหลุดเอาไม่อยู่นะคะ งวดที่ผ่านมาดับหลุดทั้งบนและล่าง พ่อของดก่อนท่านผู้ชม เลขดับพ่อยังบ่นิ่ง ท่านใดอยากจะเบิ่งแนวทางเลขดับ เบิ่งของอาจารย์ต้อยไปก่อนเด้อค่ะเด้อ ของอาจารย์ต้อยกะดับแม่นคือกันเด้ท่านผู้ชม แม่นมากๆ เลยนะคะ ตั้งแต่วางมายังไม่หลุดนะคะ เอา วันนี้ของพ่อสระแก้วเด่น 3 4 5 จับคู่มี 93 94 95 83 84 85 03 04 05 ถ้า 5 มางวดนี้ ก็มีลุ้นอยู่เด้อท่านผู้ชม 5 ติดแทบทุกสำนักเด้ท่านผู้ชม ของแม่นางมี 5 ของพ่อกม. 10 เลขจับคู่ก็มี 5 แต่ว่าเลขดับเพิ่นคือติด 5 ล่ะท่านผู้ชม ของอาจารย์ต้อยก็มี 85 นะคะ นั่น 75 85 75 85 ของพ่อจ่อยก็มี 5 นะคะ 51 56 57 เลข 5 มันเด่นดิท่านผู้ชม งวดนี้พ่อแม่พี่น้องอย่าตัดถิ่มเด้อค่ะเด้อ เอาต่อมาบัดที่นี่ท่านผู้ชม ต่อมาจะเป็นแม่นาง อันนี้หนูน้อยจับคู่ให้เด้อค่ะเด้อ งวดที่ผ่านมา หนูน้อยเอาของแม่นางไปจับใส่กับเด่นอมตะ 1345 เข้าไปที่ 46 พ่อแม่พี่น้องเลือกเอาเด้อค่ะเด้อ มักชุดใดก็เลือกเอาชุดนั้นท่านผู้ชม งวดนี้หนูน้อยก็จับให้คือเก่า แต่ว่าหนูน้อยบ่ได้ตัดดับคืองวดที่ผ่านมาเด้ท่านผู้ชม หนูน้อยเห็นเลขแม่นางมันเด่น 5 แม่นบ่ หนูน้อยก็บ่ตัดถิ่ม เพราะว่าเลขดับของพ่อกม. 10 ของเพิ่นมันมีดับติด 5 หลายคู่ มีอยู่ในนี้นำท่านผู้ชม แต่ว่าหนูน้อยบ่ตัดถิ่มเด้อค่ะเด้อ เพราะว่า 5 มันเด่น ก็เลยบ่ตัดออก ได้ทั้งหมดกะ 15 คู่วินท่านผู้ชม ถ้าท่านใดบ่มักเบิ้ลก็ตัดออกเลย 44 55 เลขอมตะนี่ท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเลยเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเลขอมตะ 1345 ใช้ได้ทุกงวด หาเลขติดมาจับใส่ ใช้ได้ทุกงวดนะคะ บ่ได้เฮ็ดใหม่ซุงวดเด้ท่านผู้ชม เป็นเลขสูตรอมตะใช้ได้ทุกหวยเหมือนกัน เพราะเอฟซีเพิ่นส่งให้หนูน้อยแต่โดนแล้วท่านผู้ชมเนี่ย หนูน้อยก็เลยหยิบจับขึ้นมา ลองจับใส่กับของแม่นางเบิ่ง งวดที่ผ่านมาจับได้ 46 งวดนี้บ่รู้ว่าสิจับได้บ่ คุณพ่อคุณแม่ก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ถ้ามักก็จัด ขัดก็เลือกเอาท่านอื่นเด้อค่ะเด้อ ต่อมาก็สิเป็นของแม่นางอีกแล้วท่านผู้ชม ของแม่นาง ของแม่นางกับพี่เอฟซี เป็นหยังคือว่า 5 ตัดถิ่มบ่ได้ เพราะว่ามันชนกัน มันชนกันเด้ท่านผู้ชม ของพี่เอฟซีสิเป็นสีน้ำเงินเด้อค่ะเด้อ ของแม่นางนี่สิเป็นสีดำ งวดที่ผ่านมาเลขชนกันบ่มาเด้ท่านผู้ชม ชนกันไปที่ 2 บ่มา ไปคนละทาง ของแม่นางเข้าไปที่เด่น 4 เลขออก 46 ของพี่เอฟซีเข้าไปที่เด่น 0 เลขออก 01 เลขชนกันบ่มาเด้ท่านผู้ชม แต่ว่าสถิติย้อนหลังชนกันมาทุกงวดเลย ชนกันมาทุกงวด งวดที่ผ่านมานั่นชนกันบ่มาเด้อค่ะเด้อ ชนกันไปที่เด่น 2 บ่มา งวดนี้ชนกันไปที่เด่น 5 เด้ท่านผู้ชม ของแม่นางมี 4 5 9 ของพี่เอฟซีมี 7 กับ 5 บัดที่นี่สิมาบ่ท่านผู้ชม เลข 5 นี่ เลขชนแล้วสิมาบ่ หรือว่าสิไปคนละทาง คันไปคนละทาง ของพี่เอฟซีก็สิเป็นเลข 7 ของแม่นางสิเป็นตัวใดก็บ่รู้ท่านผู้ชม ก็น่าจะเป็น 4 เป็น 5 หรือเป็น 9 ก็ได้ บัดที่นี้หนูน้อยจับคู่ให้เด้อค่ะเด้อ ซ้ายมือหนูน้อยจับคู่มาให้แล้วท่านผู้ชม จับคู่ก็สิได้ 47 45 57 55 97 95 บัดที่นี้ผู้ใดสิรูด เลขมันชน 5 เนาะค่ะเนาะ วิ่ง 5 รูด 5 นะคะ หนูน้อยก็มัก 7 อยู่เด้ท่านผู้ชม 7 มันชนกันอยู่ไหมท่านผู้ชม สูตรนี่มันชนกัน 7 5 บ่ท่านผู้ชม เลขพี่เอฟซีนี่ก็กอดคอกันมาได้ เลขแม่นางนี่ก็กอดคอกันมาได้เด้อค่ะเด้อ 7 5 บ่ท่านผู้ชม 73 บ่ หรือว่าจั่งใด มื้อนี้หนูน้อยก็สิรูด 5 ละท่านผู้ชม เพราะว่าเลขมันชน 5 ลองเบิ่งอีกจักตั้งดู งวดเบิ่งหันรูด 2 เข้าป่าเข้าดง งวดนี้เลขมันชนกันไปที่ 5 หนูน้อยก็สิรูด 5 เด้ท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องว่าจั่งใด อ่ะ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ พิจารณาเบิ่งท่านผู้ชม สำหรับท้ายคลิปนี้ผู้ใดสิสั่งกาแฟยาสีฟันก็โทรมาสั่งได้เลยเด้อค่ะเด้อ สบู่กุลต้าระเบิดขี้ไคลนะคะ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพ แล้วก็ยาสีฟัน ท่านใดที่สนใจก็สั่งได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0926325513 นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะเด้อ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีโชคดี เฮงๆ ปังๆ ทุกทุกท่าน สอบให้ผ่านเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ